อ่านข้อความต่อไปนี้ แล้วตอบคำถามข้อ สามสิบสอง ถึง สามสิบสี่ ข่าวแพร่สะพัดไปทั่วตลอดถึงจังหวัดใกล้เคียงว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จพระราชดำเนิน ช่อฟ้า ขอโทษทีนะ จะเสด็จพระราชดำเนิน ยกช่อฟ้าพระอุโบสถหลังใหม่ของวัดหลวงประจำจังหวัด และจะประทับที่ศาลากลางจังหวัดเพื่อทรงเยี่ยมราษฎร พสกนิกรต่างรู้สึกชื่นชมยินดีที่จะได้เข้าเฝ้าแทบพระยุคลบาทอย่างใกล้ชิด อ่ะ ทีนี้พี่ละออกจากข้อความนิดนึงมาดูที่โจทย์นิดนึงนะ เดี๋ยวพี่จะกลับมาใหม่ ข้อ สามสิบสอง ถามว่า ข้อความนี้ประกอบไปด้วยคำราชาศัพท์กี่คำ ข้อหนึ่ง สามคำ ข้อสอง สี่คำ ข้อสาม ห้าคำ ข้อสี่ หกคำ อ่ะ มาดูนะ เขาถามว่ามีคำราชาศัพท์กี่คำถูกปะ น้องก็เริ่มไล่เลยว่าทั้งหมดเนี้ยมีคำราชาศัพท์กี่คำ อ่ะ มาเริ่มดูเลยนะ เริ่มจากบรรทัดแรกก่อน ข่าวแพร่สะพัดตืดตืดตืดไม่มี ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จพระราชดำเนิน อันนี้คืออันที่หนึ่งถูกปะ ยกช่อฟ้าพระอุโบสถหลังใหม่ของวัดหลวงประจำเตื้อและจะประทับเป็นอันที่สองนะ ที่ศาลากลางจังหวัดเพื่อทรงเยี่ยม อ้าว นี่ไงคำว่าทรงบวกกับกริยาธรรมดาก็กลายเป็นกิริยาราชาศัพท์นั่นเอง ราษฎร พสกนิกรต่างรู้สึกชื่นชมยินดีที่จะเข้าเฝ้าแทบพระยุคลบาท อันนี้ก็คือคำที่สี่นั่นเองนะ อ๋อ พี่ลืมคำนี้ไปคำนึงคือคำว่าเข้าเฝ้า เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้มีทั้งสิ้นห้าคำ คำราชาศัพท์มีทั้งหมดห้าคำคือหนึ่งคือคำว่าเสด็จพระราชดำเนิน ข้อสองคือประทับ ข้อสามคือทรงเยี่ยม ข้อสี่คือเข้าเฝ้า และข้อห้าคือพายุคลบาท ฉะนั้นข้อนี้เขาถามว่ามีกี่คำต้องตอบข้อสามนะ ห้าคำนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปดูข้อสามสิบสาม จากบทความเมื่อกี้เราจะเห็นคำว่าช่อฟ้าถูกปะ เขาก็เลยเอาข้อมาถามว่า ช่อฟ้าเนี่ยเป็นส่วนประกอบใดของอุโบสถ มีลักษณะเป็นอย่างไร ข้อหนึ่ง หลังคา มีรูปเหมือนหงส์ ข้อสอง หลังคา มีรูปเหมือนหัวนาค ข้อสาม ชายคา มีรูปเหมือนหัวนาค ข้อสี่ หลังคา มีรูปเป็นครีบ ครีบ น้องก็ต้องดูก่อนว่าข้อนี้เขาต้องการทราบว่า ไอ ไอคำว่าช่อฟ้าเนี่ย คือส่วนไหนของพระอุโบสถหรือส่วนไหนของโบสถ์ถูกปะ และนอกจากจะทราบว่ามันคือส่วนไหนแล้วเนี่ย เขาต้องการทราบอะไรอีกนะ เขาต้องการทราบว่ามันเป็นรูปร่างยังไงถูกปะ อ่า ถ้าน้องเคยได้ยินเนี่ย น้องจะต้องเคยได้ยินคำว่าช่อฟ้าใบละกาแน่เลย น้องก็ต้องดูก่อนว่า อ้าว ไอ้คำว่าช่อฟ้าใบละกาที่เราเคยได้ยินหรือเขาเคยพูดกันเนี่ย มันคืออะไร อ่ะ เราก็มาดูกันนะ ถ้าน้องรู้จักช่อฟ้าเนี่ย จริงๆแล้วช่อฟ้าเนี่ย คือส่วนที่อยู่ยอดบนสุดของหน้าบัน ซึ่งมีลักษณะคล้ายสัตว์ปีกคือนกหรือครุฑ มีไหมมีข้อไหนไหม ที่ใกล้เคียง ซึ่งพระอุโบซึ่งช่อฟ้าเนี่ยเป็นไม้ที่ติดอยู่ตรงหน้าจั่ว เวลาน้องไปพระอุโบสถน้องจะเคยเห็นอย่างนี้ถูกปะ ไอ้ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าหน้าบันหรือว่าติดอยู่ตรงหน้าจั่วตรงเนี้ย มันจะมีลักษณะที่เหมือนหัวนาคเกาะอยู่ตรงนี้ พี่วาดไม่สวยนะพี่ก็เลยวาดกลมๆเฉยๆว่าเป็นหัวนาคเกาะอยู่ เพราะฉะนั้นช่อฟ้าคำว่าอยู่ตรงนะตรงเนี้ยมันก็คือถือว่าเป็นส่วนของหลังคาถูกปะ ซึ่งมีลักษณะเป็นหัวนาคก็ตรงกับข้อสอง แต่ถ้าจะเอารายละเอียดจริงๆเนี่ย พี่จะเล่าให้ฟังว่าช่อฟ้าเนี่ย ถ้าจะเอาละเอียดนะ เขาเขียนว่าเป็นส่วนที่อยู่บนยอดบนสุดของหน้าบันทั้งสองข้าง โดยที่มันจะทำหน้าที่มีลักษณะเป็นพวกนกหรือครุฑ โดยที่ตัวของมันเนี่ยจะมีรูปงอยปากอยู่ตรงกลาง ส่วนปลายจะเลี้ยวโค้ง คือมันจะอยู่ประมาณอย่างเงี้ย พี่ก็วาดรูปไม่ถนัดเหมือนกัน ปลายจะเลี้ยวโค้งแล้วยังไงอีก ไอ้ส่วนรูปร่างของมันเนี่ย เขาอะก็จะเป็นรูปร่างคล้ายๆนกนั่นเอง อ่า มีรูปที่ว่าไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวจะให้ดูนะ อ่ะ เห็นไหม รูปนี้นะ รูปนี้คือรูปของช่อฟ้าถูกปะ เป็นรูปที่อยู่บนหลังคา แล้วก็ต่อขึ้นไปข้างบน เป็นรูปยาวๆเนี่ย มีลักษณะเป็นสัตว์ปีกไม่คล้ายนกหรือครุฑนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้น้องก็จะตอบได้ว่า อ๋อ ช่อฟ้าเนี่ย คือส่วนที่เป็นหลังคาของพระอุโบสถนั่นเองนะ อ่ะ ที่มาดูข้อถัดไป มาดูข้อถัดไปคือข้อ สามสิบสี่ ข้อ สามสิบสี่ ถามว่าอะไร ข้อ สามสิบสี่ ถามว่า เรื่องนี้ที่เรื่องที่อ่านเนี้ยควรตั้งชื่อเรื่องว่าอะไร ข้อหนึ่ง พระบารมีปกเกล้า ข้อสอง ข่าวดีที่ได้รับ ข้อสาม การเสด็จเยี่ยมราษฎร ข้อสี่ พระราชพิธียกช่อฟ้าถูกปะ น้องก็ต้องดูว่า เฮ้ย ที่เขาพูดถึงเนี่ย เขาอธิบายอะไรมาบ้าง อะไรที่เป็นประเด็นหลักในบทความนั้นบ้างถูกไหม น้องก็มาดูว่าประเด็นหลักในบทความนี้เขาพูดถึงอะไร เขาพูดถึงว่า อ้าว ข่าวเนี่ยกระจายไปไกลมากว่า พระเจ้าอยู่หัวเนี่ยจะทรงมาเพื่อ ยกช่อฟ้าใบใหม่ถูกไหมที่วัดหลวง ก็แสดงว่าประเด็นสำคัญของข้อนี้เขาในเรื่องของการที่ในหลวงทรงเสด็จมาเพื่อยกช่อฟ้าของวัดหลวงนั่นเอง ฉะนั้นเราก็เริ่มดูจากข้อหนึ่งพระบารมีปกเกล้า อันนี้มันกว้างมากเลยถูกปะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่ใช่หรอก มันไม่ได้เจาะรายละเอียดถึงเรื่องที่เราพูดถึงเลย ส่วนข้อสองข่าวดีที่ได้รับ มันก็กว้างไปอยู่ดีถูกปะ ข่าวดีอาจจะเป็นอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นก็ไม่เหมาะกับข้อนี้ ข้อสามการเสด็จเยี่ยมราษฎร ก็ค่อนข้างใกล้เคียง แต่ถามว่าข้อนี้ใช่เสด็จเยี่ยมราษฎรจริงๆปะ เปล่า แต่ว่าพระองค์ทรงเสด็จมาเข้าพิธียกช่อฟ้านั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่ถูก ฉะนั้นข้อที่ใกล้เคียงกับบทความนี้มากที่สุดก็คือข้อสี่นะ พระราชพิธียกช่อฟ้า สรุปนะ เรื่องที่อ่านเนี่ยเขาเป็นการเล่าให้ฟังว่าในหลวงเนี่ยทรงเสด็จมาเสด็จมาเพื่อพิธียกช่อฟ้า โดยที่อธิบายต่างๆนานาว่า แล้วก็ทรงมาเยี่ยมราษฎรอะไรไปด้วยอย่างเงี้ย ฉะนั้นประเด็นที่สำคัญที่สุดก็ใช้ควรจะใช้ในการตั้งชื่อเรื่อง ซึ่งประเด็นที่สำคัญที่สุดของข้อนี้ก็คือข้อสี่นะคะ พระราชพิธียกช่อฟ้านั่นเอง